ตอนนี้มาติดตามเรื่องราวของการแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนตามกฎหมายก็จะต้องมีทะเบียนสมรสนะคะ ซึ่งคนนี้เลยอูฉีหลงก็ได้ทำการโพสต์ภาพทะเบียนสมรสอย่างภูมิอกภูมิใจค่ะ ปล่อยให้แฟนๆจิ้นกันมานาน สุดท้ายแล้วอูฉีหลงวัย 44 ปีกับสาวสวยหลิวชือชือวัย 27 ปี ก็ได้ประกาศแต่งงานให้แฟนๆ ได้เฮกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีผ่านทางเว็บปัวของแต่ละฝ่ายเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมา ด้วยการโพสต์ภาพแหวนคู่และทะเบียนสมรสทำให้มีแฟนๆ มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย โดยสองนักแสดงคู่ขวัญจากซีรีส์จีนสุดฮิตเรื่องปูปูจิงชิน หรือเจาะมิติพิชิตบัลลังก์ก็ได้พบรักกันในกองถ่าย และเกิดเรื่องข่าวลือของความรักนอกจอขึ้นนะคะ โดยคู่นี้ก็เป็นคู่น่ารักแม้ว่าจะมีอายุห่างกันแต่แฟนๆก็จับคู่จิ้น อยากจะให้เป็นแฟนกันจริงๆ จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 2013 ทั้งสองก็ได้ยอมรับเป็นครั้งแรกว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริงก่อนหน้าที่จะแต่งงานในครั้งนี้อูฉีหลงเคยผ่านการแต่งงานกับนักแสดงสาวหม่าหยาจือ แต่สุดท้ายชีวิตคู่ก็ไปไม่รอด จนได้มาเล่นซีรีส์เรื่องปูปูจิงชิง และได้รับพบรักครั้งใหม่ค่ะ และก็ยังเป็นรักต่างวัย เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นมีอายุน้อยกว่าเขาถึง 17 ปี ซึ่งหลังจากเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันทั้งคู่ก็ยังมีผลงานร่วมกันนะคะ อย่างเรื่อง Incisive Bread Teacher แล้วก็ปูปูจิงชิงภาค 2 ค่ะ
爱一生恋一世，我也会等你到老。
แต่ว่าเขาดูไม่แก่นะ44แล้วเหรอ
ใช่ ก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนเอเชียจะมีข้อดีทางด้านนี้
อ๋อเหรอถ้าเกิดเป็นฝรั่งก็จะแบบโตเร็ว
อุ้ย25 หน้าผากก็ย่นแล้วนะบางคนจริงๆ โอ้ย่นมาก
<laughs> เดี๋ยวนี้เขามีโบท็อกซ์นะ
ก็อย่าสิ เราเอาเน้นธรรมชาติ
อ๋อเหรอ
DNA เยาว์วัยของเราดีกว่า
ถ้าเด็กกว่าพี่ปูเป้17 ปีโอเคไหม
มาเลย มาสิ
ตามรอยพี่หญิงนะ
มาสิคะ
<laughs> ตามรอยพี่หญิงไปว้าย
แล้วจะมาจับอะไรที่หน้าดิฉัน ตัดไปที่พัดนู่น